สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ผู้ติดตามและผู้ที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนที่ ผมได้เสริมรากทิ้งไว้นะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาเปิดนะครับ ก็ครบกำหนดแล้ว 45 วันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ต้นนี้ผมเสริมหลายรากหน่อยนะครับ ล่าสุดก็เสริมต้นนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับ ครบ 45 วันแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเอามีดกรีดออกเลยนะครับ มีเชือกฟางอีกหนึ่งชั้น นี่นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แผลสมานกันสวยงาม นี่นะครับ ส่วนเชือกนี้ก็มัดลังไว้ก่อนนะครับ กันมันดีดออกจากกัน แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แผลสนิทสวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยว จะไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ผมได้เสริมทิ้งไว้พร้อมกัน เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้กันนะครับ เสริมไว้พร้อมกันกับต้นเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองหรือว่าทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ปลูกเอาไว้แล้วก็ จะเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบต่อไปนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ เสริมราก ครบ 45 วันแล้วนะครับ หรือว่าเดือนครึ่งนะครับ การเสริมรากนี่อย่างน้อยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับของผม 45 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดต้นนี้กัน เอามีด กรีดเปิดทีเดียวเลยนะครับ ต้นเขาเล็กนะครับ ค่อนข้างจะโอนเอ็นได้ง่ายๆ กรีดเชือกฟางออกนะครับ ยิ่งต้นเล็ก ยิ่งติดง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเสียบหรือว่าเสริมรากนะครับ ต้นขนาดนี้นี่จะติดง่ายแล้วแผลก็เขาก็จะสมานกันง่ายนะครับ นี่นะครับ แทบจะไม่เห็น ร่องรอยการต่อเลยนะครับ แผลสวยงามนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มด เข้ามา วางเพลี้ยแป้งไว้นะครับ หลบฝน เป็นต้นเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นคู่เสริมรากนะครับ แผลสวยงามนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดออกได้เลยครับ ไม่ต้องเหลือไว้แล้ว นี่นะครับ ต่อไปเราก็ เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ นี่นะครับ ลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเสริมแล้วนะครับ ข้อดีของการเสริมรากก็คือนะครับ จะช่วยในการ หาอาหารนะครับ แล้วก็ ช่วยทำให้ต้นแข็งแรงขึ้นนะครับ เวลาลมมานะครับ ก็จะไม่หักโค่นง่ายนะครับ เพราะว่ามีสองรากยึดไว้นะครับ ต่อไปเราก็หายอดพันธุ์ดี นำมาเสียบนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ การเสริมรากก็ต้องทิ้งไว้อย่างน้อย 45 วันนะครับ เพื่อความชัวร์ 45 วันนะครับ โอเคนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ